รู้หรือไม่ว่ากรุ๊ปเลือดของคุณอาจเป็นกุญแจสำคัญในการดูแลสุขภาพ เช็คความเสี่ยงโรคร้ายจากกรุ๊ปเลือดตอนนี้ไม่ใช่เพื่อสร้างความหวาดกลัวแต่เพื่อให้คุณรู้จักร่างกายตัวเองและป้องกันได้อย่างชาญฉลาด แต่ค่อยๆมาดูกันเถอะว่าการเชื่อมโยงระหว่างกรุ๊ปเลือดกับโรคร้ายแรงนั้นเป็นอย่างไรและนี่คือจุดที่หลายคนมองข้ามไปเช็คความเสี่ยงโรคผ่านสายตาใหม่กรุ๊ปเลือดกับความสัมพันธ์ทางสถิติที่น่าสนใจ หลายคนอาจคิดว่ากรุ๊ปเลือดในระบบ ABO นั้นสำคัญแค่ตอนที่ต้องให้หรือรับเลือดในโรงพยาบาลเท่านั้น แต่จริงๆแล้วแอนติเจนที่ใช้จำแนกกรุ๊ปเลือดเหล่านี้ไม่ได้อยู่แค่ในเม็ดเลือดแดงเท่านั้น มันสามารถพบได้บนเซลล์อื่นๆทั่วร่างกายได้เช่นในผิวหนังหรือเยื่อบุต่างๆซึ่งทำให้มีนักวิทยาศาสตร์จำนวนมากศึกษาค้นคว้าความสัมพันธ์ทางสถิติระหว่างกรุ๊ปเลือดกับความเสี่ยงของโรคต่างๆอย่างจริงจัง และนี่คือส่วนที่น่าสนใจยิ่งขึ้นแต่ตอนนี้มาถึงจุดที่อาจสร้างความขัดแย้งให้กับบางคนเพราะงานวิจัยเหล่านี้ยังคงเป็นเพียงสถิติที่บอกถึงแนวโน้มไม่ใช่กฎตายตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราควรจำไว้ว่าบทความนี้ไม่ได้ต้องการทำให้คุณรู้สึกว่าต้องเป็นโรคนั้นๆแน่นอนแต่เพื่อให้ตระหนักถึงความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นเท่านั้นเพราะปัจจัยที่สำคัญที่สุดในการดูแลสุขภาพคือไลฟ์สไตล์ของคุณเองเช่นการเลือกกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและการจัดการกับความเครียดซึ่งทั้งหมดเหล่านี้มีอิทธิพลต่อสุขภาพมากกว่ากรุ๊ปเลือดหลายเท่าลองนึกภาพดูว่าหากคุณกินอาหารที่มีไฟเบอร์สูงวิ่งจ็อกกิ้งสัปดาห์ละ3ครั้งและฝึกสมาธิทุกวันคุณอาจลดความเสี่ยงโรคได้มากกว่าการรู้กรุ๊ปเลือดเพียงอย่างเดียว ตอนนี้มาลึกลงไปในแต่ละกรุ๊ปเลือดกันเถอะและนี่คือจุดที่คุณอาจเริ่มสงสัยว่าทำไมถึงมีความเสี่ยงแตกต่างกัน กรุ๊ปเลือด O แข็งแรงแต่ต้องระวังระบบทางเดินอาหาร ผู้ที่มีกรุ๊ปเลือด O มักถูกเรียกว่าเป็นผู้บริจาคเลือดสากลหรือ Universal Donor ซึ่งนับว่าเป็นข้อดีใหญ่ในด้านสุขภาพโดยเฉพาะเรื่องความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและภาวะลิ่มเลือดอุดตันที่ต่ำกว่ากรุ๊ปอื่นอย่างเห็นได้ชัดแต่จุดที่ต้องระวังสำหรับคนกรุ๊ป O คือระดับกรดในกระเพาะอาหารที่สูงกว่าคนอื่นและเสี่ยงต่อการติดเชื้อแบคทีเรียชื่อ H. Pylori ซึ่งเป็นแบคทีเรียที่อาศัยในกระเพาะและอาจทำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหารเรียกว่าทางการแพทย์ว่า Peptic ulcers ได้ง่ายขึ้นนอกจากนี้คนกรุ๊ป O อาจมีเลือดแข็งตัวช้ากว่าปกติและ หางการศึกษายังเชื่อมโยงกับภาวะไทรอยด์ทำงานผิดปกติซึ่งอาจทำให้รู้สึกเหนื่อยล้าหรือน้ำหนักขึ้นลงผิดปกติ ดังนั้นหากคุณเป็นกรุ๊ป O ลองตรวจสุขภาพกระเพาะอาหารเป็นประจำและรับประทานอาหารที่มีประโยชน์เพื่อลดกรดเช่นผักใบเขียวหรือโยเกิร์ตเพื่อป้องกันปัญหาเหล่านี้ กรุ๊ปเลือด A ความเสี่ยงสูงต่อโรคหัวใจและมะเร็งในระบบย่อยอาหาร คนกรุ๊ปเลือด A มีแอนติเจนชนิด A บนผิวเซลล์ซึ่งดูเหมือนจะเชื่อมโยงกับความเสี่ยงด้านสุขภาพหลายอย่างโดยเฉพาะโรคหลอดเลือดหัวใจที่สูงกว่ากรุ๊ป O อย่างชัดเจนแต่จุดที่ต้องเฝ้าระวังที่สุดคือความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารซึ่งสถิติแสดงว่าสูงกว่ากรุ๊ปอื่นถึง 20% เนื่องจากเลือดของคนกรุ๊ป A มักมีความหนืดและเกิดลิ่มเลือดได้ง่ายกว่านอกจากนี้พวกเขาอาจมีระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลซึ่งเป็นฮอร์โมนที่เพิ่มขึ้นเมื่อเครียดสูงกว่าและตอบสนองต่อความเครียดได้ไวขึ้นทำให้เสี่ยงต่อปัญหาสุขภาพจากความเครียดสะสม A เช่นความดันโลหิตสูงลองนึกดูว่าทำไมบางคนกรุ๊ป A ถึงรู้สึกวิตกกังวลได้ง่าย เพราะร่างกายตอบสนองแรงกว่า ดังนั้นหากคุณเป็นกรุ๊ป A ให้เน้นการจัดการความเครียดด้วยการผ่อนคลายเช่นฟังเพลงหรือเดินเล่นในสวน กรุ๊ปเลือด B ต้องใส่ใจระบบเผาผลาญและระดับน้ำตาล กรุ๊ปเลือด B มีแอนติเจน B ที่เกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันและการเผาผลาญอาหารในร่างกายทำให้มีจุดที่ต้องดูแลพิเศษ โดยเฉพาะความเสี่ยงต่อโรคเบาหวานชนิดที่ 2 Type 2 Diabetes ซึ่งเป็นโรคที่ร่างกายใช้ฮอร์โมนอินซูลินไม่ค่อยได้ผลสูงกว่ากรุ๊ป O และนี่คือจุดที่น่าสนใจ เพราะโรคนี้มักเกิดจากไลฟ์สไตล์เช่นกินอาหารหวานมาก หรือไม่ออกกำลังกาย แต่คนกรุ๊ป B อาจมีปัจจัยทางพันธุกรรมที่เพิ่มความเสี่ยงนี้ขึ้นนอกจากนี้ยังเสี่ยงต่อมะเร็งตับอ่อน Pancreatic Cancer สูงกว่ากรุ๊ป O เช่นเดียวกับกรุ๊ป A และ AB แต่ดีใจดด ห้วยว่าคนกรุ๊ป B มักมีความเสี่ยงต่อโรคนิ่วในไต Kidney Stones ต่ำกว่ากรุ๊ปอื่น ซึ่งอาจเป็นเพราะการเผาผลาญที่ดีกว่าลองปรับอาหาร โดยกินคาร์โบไฮเดรตที่ดีต่อสุขภาพเพื่อป้องกันโรคเบาหวานเช่นข้าวกล้องแทนข้าวขาว กรุ๊ปเลือด AB ระวังสุขภาพสมองและหลอดเลือดให้มาก กรุ๊ปเลือด AB เป็นกรุ๊ปที่หายากที่สุดและดูเหมือนจะรวมความเสี่ยงจากทั้งกรุ๊ป A และ B เข้าด้วยกัน โดยมีจุดเฝ้าระวังคือโรคหัวใจที่สูงกว่ากรุ๊ป O และโรคเบาหวานชนิดที่ 2 เช่นเดียวกับกรุ๊ป B แต่ที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือการศึกษาที่ชี้ว่าคนกรุ๊ป AB อาจมีความเสี่ยงต่อปัญหาด้านการเรียนรู้และความจำ cognitive issues หรือภาวะสมองเสื่อมในวัยชราสูงกว่ากรุ๊ปอื่น ซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับหลอดเลือดในสมองที่อุดตันได้ง่ายขึ้นทำให้จำสิ่งต่างๆ ได้ช้าลง หรือมีปัญหาตัดสินใจดังนั้น หากคุณเป็นกรุ๊ป AB ให้ดูแลสมองด้วยการเล่น A กรรมกลยุทธ์หรือกินอาหารดีต่อสมองเช่นปลาที่มีโอเมก้า 3 และนี่คือจุดที่อาจจุดประกายความเห็นขัดแย้ง เพราะในขณะที่สถิติเหล่านี้ดูน่าสนใจ แต่บางคนอาจโต้แย้งว่าความเสี่ยงเหล่านี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น และยังมีปัจจัยอื่นๆ เช่นพันธุกรรมหรือสิ่งแวดล้อมที่สำคัญกว่า คุณคิดว่าเราควรพึ่งพากรุ๊ปเลือดในการวางแผนสุขภาพหรือไม่ รู้ไว้เพื่อป้องกันไม่ใช่ตื่นตระหนก ข้อมูลทั้งหมดนี้เป็นเพียงแนวโน้มทางสถิติที่เชื่อมโยงกรุ๊ปเลือดกับความเสี่ยงโรคเท่านั้น ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องเจอโรคนั้นๆแน่นอนสิ่งสำคัญที่สุด คือใช้ข้อมูลนี้เป็นแรงบันดาลใจในการปรับไลฟ์สไตล์ให้ดีขึ้น ไม่ว่าคุณจะกรุ๊ปเลือดอะไรการกินอาหารสมดุลการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การจัดการความเครียดและเลิกสูบบุหรี่ คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดการตรวจสุขภาพประจำปี และพูดคุยกับหมอเกี่ยวกับความเสี่ยงส่วนตัว จึงเป็นขั้นตอนสำคัญในการดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่อง สุดท้ายแล้วคุณเห็นด้วยหรือไม่ว่ากรุ๊ปเลือดมีส่วนเกี่ยวข้องกับสุขภาพจริง ๆ หรือคิดว่าเป็นแค่เรื่องโชคชะตา บอกความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง และช่วยกันแลกเปลี่ยนเพื่อให้ทุกคนดูแลตัวเองได้ดียิ่งขึ้น